52 วัน 52 เกร็ดธรรม Day 52 ลงจากรถไฟ ความคิดก็เหมือนรถไฟ พาเราไปได้ทุกที่ ยกเว้นที่นี่ เวลานี้ ออกจากรถไฟสายความคิด กลับมาสู่ชานชาลาแห่งกาย ด้วยการใส่ใจลมหายใจ ก้าวเดินกิจกรรมที่กำลังทำ ที่มา การ์ดเพื่อนใจ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส. อ่านโดย เอิงสินัชชา ขอบคุณค่ะ